โอ้ยั่วๆจ้า いただきます นี่ค่ะทุกคนดูนี่นะคะ วันนี้เราก็จะมากินยากิโซบะนะคะป๊าป๊าคนนี้ตัวน้ำไม้นั่นเดสกะ
アガサ。
อากาสะนี่ค่ะ ก็จะจะเป็นยากิโซบะนะทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยこっちでちょっと
うん。
こっちしゃしゃえ、なんだ。待って、こっち、下に取るだけ。うい。
うん。
ああ。これの、何ですか、これ。
まず、
ふりかけ。
ふりかけ、これ
ふりかけ、一、一番開けて、二番は、一開けて、半分、こっちまで。นี่ค่ะ
いち。
เขาจะมีวิธีบอกนะทุกคนดู
うん。
ちょっと待ってねนี่ค่ะ เขาจะมีวิธีบอกด้วยนะทุกคนこっちまでここまで
うん。
でしょ開けてนี่ค่ะ เปิดค่ะ แล้วเราก็จะเอาผงนี้ออกนะคะทุกคนนี่ค่ะ ซอส
違う違う違う。にばんまで剥がしちゃっていいんだよ。
とと何
にばんまで剥がす。ここまで剥がす。
二番まで
うん。
一
ここまで剥がす。
え
いちでに、うん、いいよ。
に
そう。
オッケ
取ったでしょ。
ーはい。さんばんさんばんは
ないないない。まだ。で、お湯入れる。
お湯入れてแล้วก็เติมน้ำร้อนนะคะทุกคนนี่ค่ะ
うん。
ทุกคนดูนี่ เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำร้อนด้วยกัน เด็กๆต้องระวังนะこっちまで
うん。オッケーじゃない。
มันก็จะมีขีดของมันอยู่นะคะทุกคน ฟาโลชิเมมัส
うん。
เกวะ
これを上に置いて、
置いて何分
温め、温め。
温める
見て、なんて書いてある？
何分สาม分รอสามนาทีนะทุกคน รอแป๊บนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนมันก็จะได้สามนาทีแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะฝั่งนี้นะคะทุกคน เห็นไหมที่มันจะเป็นสีดำ หมายเลขสามเราก็จะมาแกะมันออก แอบดูเส้น ดูกันนะ แม่แอบดูก่อน มดตัวฮกอี
かき混ぜだって見たことないけど、まあいいよ。
เนาะมาซัมปุงไกรนี่ค่ะแกะเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเทน้ำออกกันค่ะทุกคนชูนี่ค่ะเสร็จแล้วตัวยงบังหวะ
いや、よんばんないよ。
มิสุโปอิสุ
全部開ける。その後全部開ける。うん。
あとแล้วก็เปิดหมดเลยนะคะทุกคน ปกติก็เป็นราเมงปกตินี่แหละค่ะ แต่ถ้ามันมีคิมิสึนะทุกคน มันจะขายดีมากๆโอฮาชิวะ
で、ふりかけ。ね。
ふりかけも今。
うん。
ด้วยこれだけ
うん。で、混ぜる。
มาเซรุแล้วเราก็มาคนนะคะทุกคน ดูที่วางตะเกียบเราน่ารักไหม จะเป็นน้องแมวนะคะทุกคนมาเซรุすごい美味しそう。終わり
終わり。あと食べる。
แล้วก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน
あ、いい匂いだね。やっぱね。
ยินิโยหอมมากๆ
うん。
แต่แม่จะเป็นคนชอบยากิโซบะที่มี ถ้าเป็นยากิโซบะแบบนี้นะคะทุกคน เป็น เป็นคล้ายๆคัพราเมง แม่จะชอบให้มันมีน้ำคลุกคลิก แม่จะไม่เทน้ำหมด หอมมากๆ ทุกคนดูสิ ทุกคนดูนี่นะ โอ้โหยั่วๆจ้า いただきます。อืมอืม熱い。パパ食べてみて。
えーいいよいいよ。また
โอ้ย子供似てるนี่ค่ะ เอาอีกคำ ยั่วๆค่ะทุกคนดูนี่ อือหือ อร่อยมาก もう一回名前何ですか？
何？
この糸の
アガサ。
อากาซานะทุกคนอยากจะบอกว่าอร่อยมากๆ นี่ค่ะ จะเป็นยากิโซบะของ Kimetsunoyaiba นะคะทุกคน คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย โอ้そういうこと
うん。
これが欲しい。もう一回。
何よ。
美味しいでしょ？
うん。
またね。